ดังนิดหน่อยนะคะ <laughs> แต่ก็เห็นอยู่ เดี๋ยวหนูหาที่วางใหม่ มืดๆหน่อย สวัสดีค่ะ กลับบ้านกันค่ะ ไม่สบายนิดหน่อยแต่ก็กลับบ้าน คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ขับรถไปเรื่อยๆ กว่าจะถึงบ้านค่ะ 70 โลไกลอยู่ สวัสดีค่ะ มากับหมวยค่ะ หมวยนั่งอยู่ข้างๆหนู นี่ หนูคาดเบลต์ให้ด้วย หนูคาดเข็มขัดให้หมวยด้วย เดี๋ยวหัวทิ่ม เวลาเบรก สวัสดีค่ะ หนูไม่ค่อยได้ไลฟ์เลย ช่วงนี้หนูเป็นหวัด ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ มันจะมีช่วงหนึ่งที่มันหมอกลงค่ะ หมอกลงแล้วบัดนี้บ่ไหวเลย แบบว่าเรากางเต็นท์มาค่ะ แล้วแบบหมอกมันจับตัวกันมันเป็นน้ำแล้วมันก็หยดเต็มเต็นท์เลย บัดนี้ก็หมอลำก็เป็นไข้หมดเลยค่ะ ไม่มีใครรอด <laughs> เป็นไข้หมดเลย แต่ช่วงนี้ก็ถือว่าดีขึ้นแล้วค่ะ หนูพักมาประมาณ 2-3 วัน แต่ว่ามันดีที่ช่วงนี้มันหยุดยาว อาทิตย์หนึ่ง หยุด 6 วัน ไปไหนอาหมวย กลับบ้านค่ะ กลับน้ำพองค่ะ จากบ้านแพงไปน้ำพองก็ประมาณ 70 กิโลค่ะ ก็ไม่ไกลมากค่ะ ก็ไปได้อยู่ นานๆทีได้กลับบ้านค่ะ เอาหมวยมาด้วย ตอนนี้ใกล้ถึงท่าพระแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อสิงโตด้วยนะคะเดินทางปลอดภัยนะอาหมวยขอบคุณค่ะ เดี๋ยววันนี้ช่วงประมาณ3 ทุ่ม2-3 ทุ่มหนูจะถึงบ้านประมาณ2 ทุ่มกว่านี่แหละค่ะ หนูฮอดบ้านประมาณ2 ทุ่มกว่าแล้ว พ่อหนู อยากร้องเพลงหนูก็เลยว่าหนูจะไปไลฟ์สดร้องเพลงกับพ่ออยู่บ้าน เปิดหมวกเล็กๆกับพ่อ <chuckles> หนูก็เลยเอาของมานำ เดี๋ยวหนูมาอ่านเมนต์ย้อนหลังนะคะตอนนี้มันมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ หายไปนานใช่ค่ะมันจะมีช่วงที่หนูหายแล้วก็ช่วงที่มาเป็นช่วงๆค่ะ ช่วงนี้มันก็จะยุ่งเรื่องชุดเรื่องนั่นเรื่องนี่หน่อย แต่ว่าช่วง2-3วัน ที่จะถึงอะค่ะก็ว่างหนูว่างจนถึงวันที่26เลย ก็อยู่บ้านยาวๆค่ะ ก็จะไลฟ์สดให้ดูทุกวันเพราะว่าว่างแล้ว หมวยไม่ง่วงนะไม่ง่วงค่ะ ยังอยู่ค่ะ หนูเพิ่งตื่นด้วยแหละ หนูไปเก็บของมา